คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับผม หมายแรกครับผมมาดูของ อาจารย์ ARJ นะครับ งวดนี้ ให้สามตัวตรงๆนะครับมานะครับผม เจ็ดสามสี่นะครับ เจ็ดสองสี่นะครับ เจ็ดสี่ห้านะครับ เจ็ดสองห้านะครับ เจ็ดสี่แปดนะครับ เจ็ดห้าแปดนะครับ เจ็ดสองแปดนะครับ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหกสาม เจ็ดเก้าสาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหกสี่ เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์แปดนะครับผม งวดนี้นะครับสามตัวบนตรงๆนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ตอนนี้เป็นสองตัวบนนะครับผม เด่นบนให้มาศูนย์หกเจ็ดนะครับ ได้สองตัวบนมาศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่นะครับศูนย์ห้านะครับศูนย์แปดนะครับ หกหนึ่งนะครับหกสามนะครับหกสี่นะครับ หกห้านะครับหกแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ของอาจารย์ ARJ นะครับ สูตรสองตัวบนนะครับผม มาแน่นอนนะครับ ของอาจารย์ก็เข้าทุกงวดนะครับ ตามต่อนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผมหวยคนสุรินทร์นะครับผม งวดนี้ ให้สามตัวบนมานะครับผม ห้าสองสามนะครับสามสองสี่นะครับ แปดสองเก้านะครับ สามแปดหนึ่งนะครับ สองสามสองสี่สองเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ บนนะครับ มาดู สองตัวล่างนะครับผม สองตัวล่างให้มาหกสองนะครับหกสี่นะครับ หกห้านะครับหกเจ็ดนะครับ แปดห้าแปดเจ็ดนะครับแปดแปดแล้วก็แปดเก้านะครับ ของหวยคนสุรินทร์นะครับ งวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของเณรแก้วนะครับ เณรแก้วให้วิ่งแสนล้านเลยนะครับผมบน ให้วิ่งห้าแล้วก็แปดนะครับล่างให้วิ่งสี่แล้วก็เก้านะครับของเณรแก้วครับ มาดูชุดฟันธงนะครับบนล่างนะครับให้มา แปดสี่นะครับผมแปดห้านะครับแปดหกนะครับ สี่เก้านะครับหกสี่นะครับห้าหกนะครับ เก้าห้านะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ เณรแก้วให้เน้นที่สี่เก้านะครับแล้วก็หกสี่นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของแอดเสือนะครับ งวดนี้ให้สามตัวบนมานะครับผมเจ็ดแปดแปดนะครับ เจ็ดเก้าแปดนะครับ ให้สองตัวบนมาแปดแปดนะครับเก้าแปดนะครับเก้าเจ็ดนะครับแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ให้สองตัวล่างมา เก้าศูนย์นะครับเก้าเจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าสองนะครับ ล่างให้เน้นเก้านะครับผม แอดว่าหวยงวดนี้น่าจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับงวดนี้ฟันธงนะครับ มาแน่นอนมีให้เห็นแน่นอนครับแอดว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด มาดูอีกใบครับผม ของ ไอ เอ็ม โอ นะครับผม ไอ เอ็ม โอ งวดนี้ให้ ชุดเดียวนะครับผมสี่หกเจ็ดนะครับ สี่หกเจ็ด สามตัวบนตรงๆนะครับผม ให้ชุดเดียวมานะครับ แล้วก็ให้สองตัวมาสี่หก สี่เจ็ดนะครับแล้วก็หกเจ็ดนะครับ มาดูอีกใบครับผมของแอดพายแก้วนะครับผม วันนี้ให้เด่นบนมานะครับผม สาม สี่ เจ็ดนะครับให้วิ่งสามแล้วก็สี่นะครับสามตัวบนให้มาเจ็ด สาม สี่นะครับ เก้า สาม หกนะครับ สองตัวบนให้มาสาม สี่ สาม หก สี่ไอเจ็ด สี่นะครับเจ็ด สามนะครับ เด่นล่าง สอง สี่ แปดนะครับผมให้วิ่งสองแล้วก็สี่นะครับ ให้สองตัวล่างมาสอง สี่นะครับสอง สอง สอง แปดแล้วก็สี่ แปดครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบครับผมของอาจารย์อุดมนะครับธัญญาหารนะครับผม วันนี้อาจารย์อุดมให้มานะครับสามตัวบนนะครับผมเก้า เจ็ด ห้านะครับ สองตัวบนให้มาเจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่างมาสาม เก้าแล้วก็แปด เจ็ดนะครับงวดนี้ของอาจารย์อุดมนะครับ มาดูอีกใบครับผม เสือตกถังนะครับผมพลังเงินดีนะครับมีโชคนะครับผม งวดที่แล้วให้เด่นห้านะครับรองสองนะครับผม หวยออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับเข้าห้า หนึ่ง ตรงๆเลยนะครับงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะครับผมงวดนี้ให้เด่นสี่นะครับรองห้านะครับ ให้สามตัวบนมาเก้า สี่ สองนะครับ ศูนย์ สี่ สาม แปด สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด หก ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง ห้า เจ็ดนะครับ ให้สองตัวบนล่างมาสี่ สองนะครับสี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับผม ระวังเลขเบิ้ลนะครับให้มาสี่ สี่แล้วก็ห้า ห้านะครับงวดนี้ เสือตกถังนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบนะครับผม สูตรบนล่างนะครับของ อาจารย์มกนะครับผม เข้ามาหลายงวดติดต่อกันนะครับส่วนมากจะเข้าล่างนะครับผม งวดนี้ให้สองตัวล่างมานะครับ สองแปดนะครับสองเก้านะครับสี่แปดนะครับสี่เก้านะครับ ห้าแปดนะครับแล้วก็ห้าเก้านะครับแล้วก็แปดแปดแล้วก็แปดเก้านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ